มันคือรถสุดโหดที่ไม่สามารถขับบนถนนหลวงได้ อ้าว เพราะมันคือรถที่ถูกสร้างมาแบบไร้ขีดจำกัด ให้เป็นที่สุดในสนามแข่ง ด้วยความไร้ขีดจำกัดมันเลยมีน้ำหนักที่เบาแอโรไดนามิกที่ดี และมีแรงม้ามากถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ตัว โยสวัสดีเพื่อนผมโจ้ จิรวัชร์ครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการเล่าเรื่องสี่ล้อซีซั่นสองของ Bugatti Bolide สบายดีกันไหมครับเพื่อนๆหายหน้าหายตาไปนานนะครับวันนี้ก็จะมาจัดบูกติอีกหนึ่ง อี พี เจ้าคันนี้เนี่ยเป็นคันที่พิเศษมากๆเรียกว่าใส่ไข่สองฟองก็ว่าได้ถ้าพูดถึงเจ้าบูกตินะครับพวกเราคนไทยเนี่ยก็คงได้เคยเห็นผ่านๆเห็นรูปว่าจะมีเจ้า veyron สีขาวที่วิ่งบนถนนประเทศไทยแวบๆช่วงหลายปีก่อนเนาะก็ไม่แน่ใจนะครับว่าตอนนั้นเนี่ยอยู่ให้พวกเราเนี่ยได้เห็นนานแค่ไหนแต่ที่แน่ๆเลยพวกเรานะมีโอกาสที่จะได้เห็นเจ้าบูกติ bolide คันนี้ในประเทศไทยและไม่ต้องถามเลยนะครับว่าใครเป็นเจ้าของจะเป็นใครไม่ได้นะครับนอกจากพี่ชายสุดหล่อสุดน่ารักของผมคนนี้คือพี่คิมพรประภาโอ้ ยินดีด้วยอีกครั้งนะครับพี่และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากเห็นคอลเลกชันสุดโหดสุด rare ของพี่คิมนะณตอนนี้ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ Instagram ของพี่คิมพรประภาและที่ขึ้นให้ตรงนี้นะผมแอบบอกเลยนะครับว่านี่เป็นแค่หนึ่งใน hypercar megacar ที่จะเข้ามาเยอะมากๆนะครับทุกคนก็ไปกดติดตาม Instagram รอไว้ได้เลยแต่ก่อนอื่นเลยนะครับเพื่อนๆนะสงสัยว่าเอ๊ะเจ้า Bolide คันนี้นะครับมันดียังไงขับบนถนนหลวงก็ไม่ได้แต่ทำไมเศรษฐีทั่วโลกเนี่ยอยากจะควักเงินซื้อมันถ้าเพื่อนอยากรู้นะครับเราก็ต้องย้อนเวลากลับไปในปี หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ถือว่าเป็นยุคที่วงการยานยนต์กำลังพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งและเป็นยุคที่อาเฮียอิโตเรบูกติหนุ่มหน้ามนชาวอิตาลีที่มาสร้างตัวที่เยอรมันได้สร้างเจ้า Type สิบสาม ที่ใช้เครื่องยนต์ หนึ่งพันสี่ร้อย ซีซี สิบห้า แรงม้าทำความเร็วได้สูงสุด เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ Amazing มากๆเพราะว่าเจ้า Type สิบสาม มาหลังจากรถคันแรกที่ผลิตโดยคุณลุงคาร์ลเบนซ์แค่ ยี่สิบ ปีเฮียแกรังสรรค์รถขึ้นมาเสร็จหนึ่งคันไม่รอช้าครับอย่างที่พวกเรารู้กันระยะทางพิสูจน์มาสนามแข่งพิสูจน์รถแต่อะไรพิสูจน์หัวใจเธอได้เฮ้ยเฮียแกได้จับเจ้าคันนี้ลงแข่งทันทีเจ้า Type สิบสาม คันนี้ถือว่าเป็นรถที่มีน้ำหนักเบารูปทรงบนโค้งทำให้มันมีแอโรไดนามิกที่ดีมากจนมันได้ที่สองกลับมาครอบครองฉลองชัยได้ไม่นานก็เข้าสู่ยุคสงครามโลกครั้งที่หนึ่งทุกคนรู้ดีครับว่าสงครามเนี่ยไม่เคยมีผู้ชนะที่แท้จริงหลังจบสงครามโลกครั้งที่หนึ่งในปี หนึ่งเก้าหนึ่งแปด ผลออกมาว่าเยอรมันแพ้สงครามก็ต้องมีการโดนยึดเขตแดนพื้นที่ดินนะกลับไปให้กับผู้ชนะฝรั่งเศสและนั่นก็รวมถึงที่ดินของบริษัทออโตโมบิลีอิโตเรบูกาติอีกด้วยเดิมทีนะครับเพื่อนๆก่อนสงครามเนี่ยโรงงานของเฮียแกตั้งอยู่ในเขตแดนที่อยู่ในประเทศเยอรมนีแต่พอแพ้สงครามปุ๊บเขตแดนตรงนั้นนะก็ถูกแบ่งเฉือนกลับไปให้ฝรั่งเศสและนั่นก็เลยเป็นที่มาของเจ้าบูกาติที่ว่าทำไมมีถึงสามสัญชาติด้วยกันอิตาลีเนี่ยเป็นบ้านเกิดเฮียอิโตเร่พร้อมกับเยอรมันและฝรั่งเศสตามมาโดยปริยายและนั่นก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่เฮียแกได้เปลี่ยนสีประจำตัวหรือประจำแบรนด์เป็นสี signature ของบูกาติที่ใช้ถึงทุกวันนี้เป็นสีฟ้า French Racing Blue และในปี หนึ่งเก้าสองศูนย์ สงครามจบปุ๊บแกก็ไม่เคยคิดจะหยุดพักการแข่งขันแต่อย่างใดเฮียแกได้จับเอา Type สิบสาม ยัดเทคโนโลยีของเครื่องยนต์ใหม่ล่าสุดล้ำจนทุกวันนี้ยังใช้กันอยู่เลยนะนั่นก็คือเทคโนโลยีของสี่วาล์วต่อหนึ่งสูบกลายเป็นเครื่อง หนึ่งพันสี่ร้อย ซีซี สี่สูบ สิบหก วาล์วที่รอบนี้รีดแรงม้าได้ถึง สามสิบห้า ตัวพร้อมกับความเร็วสูงสุดที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงและเหมือนเดิมครับเฮียอิตูเร่สร้างรถเสร็จก็ไม่รอช้าเอาไปพิสูจน์ลงแข่งในรายการเลอมังที่อิตาลีโดยเครื่องยนต์ที่แรงขึ้นบวกกับน้ำหนักตัวรถเท่าเดิมมันเลยคว้าชัยในการแข่งขันทั้งที่หนึ่งที่สองยังไม่พอครับยังกวาดที่สามและที่สี่เข้ามาด้วยแหม่เหมาสี่รางวัลเลยนะครับไอเฮียและในปี หนึ่งเก้าสองสี่เฮียแกก็ได้สร้างรถคันใหม่ที่รอบนี้ไม่ได้มีตัวถังเหมือนกับเจ้าบูกาติรุ่นก่อนๆรอบนี้ครับเจ้าบูกาติคันใหม่ของเฮียแกสร้างขึ้นมาเนี่ยมีตัวถังที่มนโค้งทั้งคันเรียกได้ว่ารู้ลมสุดๆเฮียอิโตเร่เนี่ยตั้งใจว่าให้เจ้าบูกาติคันนี้เป็นรถคันที่มีแอโรไดนามิกดีที่สุดในยุคเลยก็ว่าได้และเจ้านี่ก็คือ Bugatti Type สามสิบห้า โอม เจ้า Type สามสิบห้า ได้เครื่องยนต์ สองพันสามร้อย ซีซี แปด สูบแปด Supercharge ที่สามารถเร่งรอบได้ถึง หกพัน รอบต่อนาที กับแรงม้า หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัวพร้อมกับความเร็วสูงสุด สองร้อยสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง แบกรับตัวรถที่มีน้ำหนักเบาแค่ เจ็ด ร้อยห้าสิบ กิโลกรัมและอย่างที่เพื่อนๆรู้สมการของพวกเรานะครับด้วยเครื่องยนต์ที่แรงบวกกับน้ำหนักรถที่เบาทำให้รถของเขาแรงเจ้ารถคันนี้เลยสามารถสร้างชื่อให้กับบูกติเป็นอย่างมากเรียกว่าเป็นหนึ่งในเจ้าบูกติที่สำคัญที่สุดตั้งแต่ก่อตั้งมาเพราะว่าเจ้าคันนี้นะครับพูดไปอย่างเดียวเนี่ยใครก็พูดได้ใช่ไหมครับแต่ผลงานของเขาเนี่ยได้พูดแทนตัวของเขาเองด้วยการคว้าชัยในปี หนึ่งเก้าสองสี่ ถึง หนึ่งเก้าสามศูนย์ มากถึงลัวกอง มากถึง สองพัน ครั้งครับทุกคนโอ้โหชัยชนะทั้งเจ็ดปีเนี่ยถ้าเอามาบวกลบคูณหารกันหมดแล้วจะเท่ากับว่าทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่บริษัทบูกติและเฮียอีตูเร่ทำงานมาเนี่ยเฮียแกชนะทุกวันวันละหนึ่งครั้งเป็นเวลาติดต่อกันเจ็ดปีโอ้โห โหดสุดๆนะครับเพื่อนๆและการแข่งขันทั้งหมดทั้งปวงนี้ทำให้ทางบูกติได้เรียนรู้สูตรลับที่รถซุปเปอร์คาร์ hypercar และ trackcar ใช้กันถึงปัจจุบันเพื่อนๆคิดดูสิครับสูตรลับอันนี้ที่เราใช้กันอยู่เนี่ยเฮียอิโตเร่เนี่ยคิดค้นไว้เมื่อกว่า หนึ่งร้อย ปีที่แล้วและสูตรนั้นก็คือแรงม้าต่อน้ำหนักยิ่งน้ำหนักเบายิ่งแรงยิ่งระยะเบรกสั้นลงทำให้เลี้ยวก็คมมากขึ้นมันเลยเป็นคอนเซปต์ที่ถูกส่งต่อกันมาถึงบูกติยุคปัจจุบันเพื่อนๆคงสงสัยนะครับว่าเจ้า Bugatti Veyron chiron มันเบายังไงนะตัวรถมันหนักต้องเกือบเกือบสองตันแต่เพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่าเจ้า chiron มันมีแรงม้าเยอะมากมากถึง หนึ่งพันห้าร้อย ตัวทำให้การคำนวณแรงม้าต่อน้ำหนักแล้วเนี่ยกลายเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ ม้าต่อน้ำหนัก หนึ่ง ตันด้วยตัวเลขนี้นะครับ Honda Jazz เนี่ยหนัก หนึ่ง ตันแล้วจับเครื่องเปลี่ยนลูกเปลี่ยนก้านแปะโบรีดแรงม้าได้ทั้งหมด เจ็ดร้อยห้าสิบ ตัวแบบลงพื้นมันจะแรงขนาดไหนครับทุกคนแต่จริงๆนะครับเอา เค ยี่สิบสี่ มาใส่แล้วก็แปะโบน่าเจ็บน้อยกว่า เรากลับมาเรื่องของบูกติของเราดีกว่าครับและในปี สองพันยี่สิบ เดือนตุลาคมทางบูกติได้เปิดตัวรถแข่งที่โหดที่สุดตั้งใจจะสร้างมาเพื่อตอบคำถามของทุกคนว่าแล้วถ้าบูกติทำรถแข่งออกมาจะเป็นยังไงแน่นอนครับทางบูกติไม่เคยตอบด้วยคำถามแต่ทำให้เห็นตลอดโดยการจับเจ้า ดี เอ็น เอ ของรถแข่งบูกติรุ่นเก่าๆแรงม้าเยอะๆน้ำหนักเบามาใส่ให้กับเจ้ารถแข่งคันใหม่คันนี้และเจ้านี่ถือว่าเป็นที่สุดของที่สุดของบูกติทุกรุ่นที่เคยผลิตมาเขามากับค่าตัวเบาๆครับจับต้องได้นะหนึ่งร้อยหกสิบล้านบาทเข้าประเทศไทยก็จะทะลุห้าร้อยล้านบาทเป็นที่เรียบร้อยและเจ้านี่จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก Bugatti Bolide โ
This is the Bugatti Bolide.
เจ้า Bugatti Bolide ไม่ได้อ่านว่า bolide ตามแบบเมกา แต่มันอ่านออกเสียงว่า Le Bolide ในภาษาฝรั่งเศส ซึ่งมันก็แปลว่า the racing car หรือรถแข่งนั่นเอง และด้วยความที่มันเป็นรถแข่งที่ถูกสร้างขึ้นตามกฎการแข่งขันของ เอฟ ไอ เอ เจ้านี่เลยไม่สามารถขับเล่นบนท้องถนนหลวงได้เหมือนกับเจ้า Lamborghini Essenza เอส ซี วี สิบสอง ที่ผมเพิ่งรีวิวไป ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับ จบคลิปนี้ก็ไปคลิกดูได้ Lambo คันละเป็นร้อยล้าน และที่พิเศษสุดๆนะครับสำหรับเจ้า Bolide คันนี้ก็คือมันเป็น Bugatti รุ่นสุดท้ายที่จะได้เครื่อง แปด ลิตร w สิบหก quadturbo ในตำนานที่ถูกใช้มาตั้งแต่เจ้า veyron รุ่นแรก มันเป็นเครื่องยนต์ที่ไม่เคยมีแรงม้าน้อยกว่า หนึ่งพัน ตัว แต่รอบนี้ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนครับ เพราะรอบนี้เจ้าเครื่องยนต์ตัวนี้ได้ถูกโมให้รองรับรอบเครื่องยนต์ที่สูงขึ้น รับแรงอัดอากาศที่มากขึ้นจากเทอร์โบใหม่สี่ลูกเพื่อรีดแรงม้าได้มากถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า ตัวกับแรงบิดหนักๆที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตร และเจ้า w สิบหก รอบนี้เนี่ยมันมีแรงม้ามากขึ้นทำให้เกิดอะไรขึ้นครับ เมื่อแรงม้ามากขึ้นเครื่องยนต์เท่าเดิมมันก็เลยเกิดความร้อนมากขึ้น มากจนถึงกับทางวิศวกรของ Bugatti ต้องเปลี่ยนระบบหม้อน้ำใหม่ ระบบอินเตอร์คูลเลอร์ใหม่ และยังได้เทคโนโลยีอ่างน้ำมันเครื่องแบบ dry sump ที่ช่วยลดน้ำหนักรถ พูดถึงน้ำหนักรถของเจ้า Bolide แน่นอนนะครับเขาใช้ตัวถังแบบ monocoque ที่ถูกสร้างรอบเพลากับระบบขับเคลื่อนเพื่อลดน้ำหนักตัวรถทางวิศวกร Bugatti เลยต้องใช้วัสดุอะไรครับ ติ๊กตอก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 ใช่แล้วครับผมคาร์บอนไฟเบอร์กับ stainless steel ที่ทั้งเบาและทนทานสุดๆ นั่นยังไม่พอครับน็อตทั้งคันของเจ้า Bolide ยังพิเศษสุดๆ เขาทำมาจากไทเทเนียม นั่นทำให้ทั้งหมดทั้งปวงแล้วเจ้า Bolide คันนี้มีน้ำหนักตัวรถแค่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ กิโลกรัมเท่านั้น ซึ่งมันเบากว่าเจ้า chiron ถึง แปดร้อย กิโลกรัม มันเลยมีแรงม้าต่อน้ำหนักตัวที่ หนึ่งจุดสี่เจ็ด ซึ่งมันมากกว่า Koenigsegg one to one ถึง ศูนย์จุดสี่เจ็ด แรงม้าต่อ หนึ่ง กิโลกรัม นั่นก็เลยทำให้เจ้า Bolide ทำศูนย์ถึงร้อยเนี่ยเบาๆครับ สองจุดสอง วิศูนย์ถึงสองร้อย สี่จุดสี่ และศูนย์ถึงสามร้อย เจ็ดจุดสี่ วิ และศูนย์ถึงสี่ร้อยนะ สิบสองจุดหนึ่ง วิ แค่นั้นก็โหดมากแล้วแต่นั่นยังไม่พอครับ เพราะเจ้านี่สามารถทำศูนย์ถึงห้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลาแค่ ยี่สิบจุดหนึ่ง วินาทีเท่านั้น โอ้โหไอ้กอดคือผมเคยไปขับในสนามแข่งนะ ที่ความเร็ว สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาพที่ผ่านไปด้านข้างเราเพื่อนๆมันแบบวูบวูบอย่างนี้เลยคือมองต้องมองไกลมากมองกันแบบครึ่งโลว่าแบบข้างหน้าเราต้องเลี้ยวหรืออะไรในความเร็ว สามร้อย นะ แต่ ห้าร้อย เนี่ยจินตนาการไม่ถูกจริงครับ และแน่นอนนะเพื่อนๆคงคิดเหมือนผมนะครับ แรงม้าและแรงบิดมหาศาลกับความเร็วขนาดนี้ เขาจะเข้าโค้งยังไงนะแรงขนาดนี้เร็วขนาดนี้ แต่เจ้า Bolide คันนี้นะเขาได้ช่วงล่างที่พิเศษมาจากรถแข่งแบบ แอล เอ็ม พี วัน หรือ Le Mans Prototype ที่เป็นโช้คยึดกับโครง Stainless Steel แบบแนวนอนทำให้หน้าของมันแบนมากกว่าเดิมทำให้ Aerodynamic ดีกว่าเดิม หมดปัญหาเรื่องการเข้าโค้งและแน่นอนนะทั้งแรงแล้วเลี้ยวดีแล้วเลี้ยวได้แล้วก็ต้องเบรกดีด้วย นอกจากเจ้า Lamborghini Huracan เอส ที โอ ที่ผมไปรีวิวมาที่พีระเนี่ยได้ระบบเบรกเดียวกับ Formula วัน แล้ว เจ้าคันนี้ก็ได้เทคโนโลยีเบรกจาก Formula วัน ที่มีน้ำหนักแค่ ส องจุดสี่ กิโลกรัมเท่านั้นแถมยังมีพัดลมที่ใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์เพื่อเป่าและระบายความร้อนจากเบรกอีกด้วยและตัวรถของมันครับโหดมากแบบมาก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 จนหัวหน้าทีมวิศวกรดีไซน์คุณอาเคมออนชอยหนุ่มหน้ามนสุดหล่อจากเยอรมนีนะถึงกับบอกว่าโอ้เนี่ยนะดีไซน์บูกติออกแบบมาเนี่ยนะเจ๊กหงอซาสีจีว่าสิบหกปียังไม่เคยออกแบบอะไรที่มันทะลุขีดจำกัดแบบนี้มาก่อนเลยไอ้ยา ไอ้เฮียอาคิมเนี่ยแกได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบมาจากเครื่องบิน Bell เอ็กซ์ วัน ที่เป็นเครื่องบินลำแรกของโลกที่สามารถทำความเร็วทะลุเสียงได้แบบ supersonic ไฟหน้าแบบ X กับท้ายรถของมันที่ถูกดีไซน์ให้เป็น X ตัวใหญ่เพื่อบอกว่าเจ้านี่คือ Experiment หรือการทดลองสร้างรถแบบไร้ขีดจำกัดให้มันมีแรงกด downforce มหาศาลอย่างมากที่ความเร็ว สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะเขาเนี่ยจะสามารถสร้าง downforce ข้างหน้าและข้างหลังเนี่ยรวมกัน สองพันหกร้อยสามสิบเอ็ด กิโลกรัมเลยทีเดียวและถ้าสำหรับผู้ที่อยากรู้ตัวเลขนะครับเขาจะแบ่งเป็นข้างหน้า แปดร้อย กิโลกรัมแล้วข้างหลังเนี่ยประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย กิโลกรัมที่คอยกดล้อหลังให้มันอยู่ให้มันไม่บินเหินออกไปนอกโลกแล้วนั่นทำให้ทางบูกติได้ลองขับเจ้าคันนี้ใน Racing Simulator ที่สนามเนอร์เบิร์กลิงพร้อมกับจบเวลาไว้ที่ ห้า นาที ยี่สิบสาม วินาทีเท่านั้นด้วยตัวเลขนี้นะครับเพื่อนๆคงรู้อยู่แล้วว่ามันไม่ธรรมดามากๆการออกแบบต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ถูกกฎเกณฑ์ไม่ถูกกฎหมายด้วยมันก็เลยเป็นเจ้าโบลีดคันนี้นะและอย่างที่เพื่อนรู้นะเจ้าคันนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้อยากออกแบบมาให้ถูกกฎมงกฎหมายอะไรอยู่แล้วแต่มันถูกออกแบบมาให้เป็นรถที่เร็วที่สุดในโลกที่สามารถควักเงินซื้อได้ โอ้เป็นยังไงบ้างเพื่อนๆสำหรับเจ้าโบลีดคันนี้นะบอกเลยว่าทุกอย่างเนี่ยมันไร้ขอบเขตไปแล้วไม่มีกฎอะไรมาครอบเขาได้อีกต่อไปนะครับพูดถึงความคุ้มค่ากันนิดนึงนะการซื้อบูกติเนี่ยไม่ว่าเพื่อนจะควักตังค์ร้อยล้านห้าร้อยล้านพันล้านนะแต่เชื่อไหมว่ามันคือการลงทุนที่คุ้มค่าเพราะว่าอย่างเจ้าบูกติ Type ห้าสิบเจ็ด เอส ซี Atlantis ในปี หนึ่งเก้าสามแปด เขาถูกผลิตมาแค่ สาม คันในโลกถึงจะไม่มีเจ้าของคนไหนอยากจะขายแต่ว่ามีคนไปอ้อนวอนขอซื้อด้วยค่าตัวสูงถึง สี่พัน ล้านบาทต่อ หนึ่ง คันและอีกหนึ่งคันนะครับอย่างเจ้า Bugatti อี บี หนึ่งร้อยสิบ Super Sport ที่เคยเป็นรถ production ที่เร็วที่สุดในโลกด้วยความเร็วสูงสุด สามร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงจากเครื่องยนต์ สามจุดห้า ลิตร w สิบสอง quadturbo หกร้อยสิบ แรงม้าเจ้านี้ครับก็ถูกวางขายครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ด้วยราคาค่าตัวประมาณ สิบสอง ล้านบาทหรือถ้าแปลงเป็นค่าเงินปัจจุบันก็ประมาณ ยี่สิบสอง ล้านบาทก็ดูไม่แพงอะไรใช่ไหมครับแต่ในยุคนั้นนะเจ้า อี บี หนึ่งร้อยสิบ เอส เอส เนี่ยถือว่าแพงมากเนื่องจากมันเป็นช่วงที่เศรษฐกิจไม่ดีมันเลยถูกผลิตออกมาแค่ สามสิบสอง คันเท่านั้นและในเดือนที่แล้วนะวันที่ สิบสี่ สิงหาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด เจ้า อี บี หนึ่งร้อยสิบ เอส เอส ที่ตอนนั้นเนี่ยแค่ ยี่สิบสอง ล้านและเจ้าของที่ขายเนี่ยขับมาแค่ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเขาถูกจบการประมูลไว้ที่ สอง จุดเจ็ดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราวๆเก้าสิบล้านบาทนะครับทุกคนนี่มันราคาคูณสามคูณสี่มาแล้วจากราคาเริ่มต้นของเขาอะและถ้าเอาเข้าไทยทะลุสามร้อยล้านบาทแน่นอนหรือใกล้ตัวกว่านั้นก็จะมีเจ้า Bugatti Chiron ที่ราคาเปิดตัวราวๆแปดสิบสี่ล้านในปี สองพันสิบหก แต่ในปี สองพันสิบเจ็ด เจ้า chiron มือสองคันแรกในตลาดอังกฤษถูกวางขายด้วยราคาหนึ่งร้อยห้าสิบหกล้านบาทยังไม่พอครับดูบูกติอย่างเจ้าดีโวถูกเปิดตัวครั้งแรกด้วยราคาราวๆหนึ่งร้อยหกสิบล้านบาทด้วยการจำกัดการผลิตแค่สี่สิบคันทั่วโลกแต่ปัจจุบันเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเจ้าดีโวเนี่ยจะถึงมือคนซื้อหรือยังเพราะว่าตอนนี้นะมีการเปลี่ยนมือใบจองกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะด้วยราคาสองร้อยหกสิบเอ็ดล้านบาทเพราะฉะนั้นเมื่อพูดถึงที่สุดของที่สุดของบูกติอย่างเจ้า Bolide ตัวพิเศษขนาดนี้แถมยังถูกจำกัดการผลิตไว้ที่สี่สิบคันทั่วโลกพร้อมกับค่าตัวหนึ่งร้อยหกสิบล้านแบบไม่รวมภาษีนำเข้าเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับแค่ระยะเวลาผ่านไปแป๊บเดียวเท่านั้นยังไงราคาของเจ้า Bolide เนี่ยก็ทะลุสองร้อยล้านบาทแน่นอนหรือเข้าไทยเนี่ยก็จะต้องทะลุหกร้อยล้านบาทแน่นอนโอ้ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับคลิปวันนี้นะครับมันก็เป็นเรื่องที่แบบรถ hypercar รถ megacar นะไม่น่าเชื่อนะครับว่าแบรนด์นี้เนี่ยประวัติศาสตร์ของรถเขายาวนานมากๆเป็นร้อยปีนะไม่ต่างจากคาร์ลเบนซ์เลยนะเพื่อนๆและอาคิอิโตเร่เนี่ยก็เป็นคนที่แบบ artist มากๆสามารถสร้างเครื่องจักรที่งดงามดังศิลปะและความแรงก็ต้องเป็นที่สุดเหมือนกันนะก็มาคุยกันได้นะเพื่อนๆชอบบูกติรุ่นไหนนะหรือว่าชอบค่ายไหนก็มาคุยกันสนุกสนุกนะครับและแน่นอนที่สุดนะครับต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามดูคลิปจนจบนะดีใจมากเลยนะครับที่มีใครดูถึงจนท้ายคลิปตรงนี้บ้างนะครับมาคอมเมนต์คุยกันหน่อยขอบคุณจริงๆนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe เป็นกำลังใจพวกเราไปถึงหนึ่งล้าน subscriber แล้วก็อย่าลืมไป follow ไอ จี พี่คิมนะจะได้เห็นรถโหดๆตามมาเต็มอีกเพียบเอาละครับวันนี้จบคลิปกันแค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ